สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ SafeTyz Channel และนี่คือเกม Ragnarok Mobile Eternal Love นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะเพื่อนๆมาเปลี่ยนอาชีพ คลาส3นะครับ เป็น Sorcerer นะ ก็ตอนนี้ผมก็เป็น Professor Job 70 แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มเดิน quest เปลี่ยนอาชีพ Sorcerer กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเหมือนเดิมฮะคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพ เลือกอาชีพนี้ เข้าใจแล้ว กดรับไปเลย ออกเดินทางปึ๊บ เขาให้เราไปที่ Library นะครับผม ก็คือที่เมืองเกฟเฟนนั่นแหละ มาฮะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเกฟเฟนกัน เดินอุ้ยอ้ายมากเลยนะฮะ <laughs> ก็นะ ตามสไตล์สาย mage อาชีพนี้ผมก็กะสวิตช์มาแค่เก็บ Dex 10 นะครับผม ไม่ได้กะเล่นอะไรมากมาย เก็บเฟนวับไปเลย โอเคครับ ถึงเกฟเฟนแล้ว ไปที่หอคอยกลางเมืองกันเลยครับ วาร์ปเข้าไปเลย ทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ ไลบรารี ไปคุยกับ NPC ด้านในนะครับ โอเค คนนี้ฮะ กดคุยไปเลย กดมอบ เข้าใจแล้ว โอเค คุยอีกรอบฮะ ให้เราเลือกคำตอบข้อ1นะครับ แล้วก็1แล้วก็3โอเค คุยต่อ ต่อไปให้ไปโรงเรียนเศษ โรงเรียนเศษนี่ใช่จูโน่ไหมนะ น่าจะใช่แล้วล่ะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราว่าไปจูโน่กันนะครับ อย่างไกลเลย เกฟเฟนกับจูโน่ ไปหาคาฟ้าครับ ขอว่าไปจูโน่หน่อย โอเค ไปด้านบนเลยฮะ ที่เราเพิ่งเปลี่ยนอาชีพกันมาเนาะ เดินอย่างอุ้ยอ้ายเลย ค่อยๆเดินไปฮะ ไม่รีบ ชิวๆนะฮะ ฮาปี้บอกทำไมมึงเดินช้าจังเลยเนี่ย กูบินไปหยุดไปเนี่ย <laughs> จะถึงแล้ว ไปเข้าโรงเรียนกัน ไปเข้าวับทางด้านนี้ครับ ขวาบน โอเค ไปคุยกับ NPC ด้านใน กดคุยต่อ คุยอีกรอบครับ ให้เราตอบข้อ 1เขาจะให้เรามอบ หินธาตุลมนะครับผม 10 ก้อน โอเค เรียบร้อย อีกรอบหนึ่ง ให้เราเลือกข้อ 2 มอบ Flame Heart นะครับ 10 ชิ้น ก็หินธาตุไฟนั่นเอง โอเค ต่อไป มอบ หินธาตุน้ำ 10 ก้อน จัดไป อีกอันนึง เป็นหินธาตุดิน 10 ก้อนนะครับ โอเค ครบเลยนะฮะ ธาตุทั้งหลาย ธาตุธรรมชาติทั้งหลายในเกมนี้นะครับผม ดินน้ำลมไฟ กดรับไป กดไปเลยฮะ จำได้แล้ว โอเค ให้ไป แมกมาดันเจียน 1F ต้องไปหลายที่นะฮะ วับไปวับมาเฉย เดี๋ยวเราไปแมกมาดันเจียนก่อน เอ้า ขอไปฮะ เดินผิด เข้าวาร์ปเฉย เป็นอย่างนี้ตอนล่ามินิล่าบอสเนี่ยโหหัวร้อนเลยนะ วิ่งลงวาร์ปอะไรอย่างนี้ แต่ผมนี่เดินลงวาร์ปเฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไปเร็วไปเร็ว ช้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้เราไปใน แต่ละที่แต่ละที่นะครับผม ก่อนอื่นเราไปจูโน่ก่อนดีกว่า กูอยู่จูโน่นี่หว่าไม่ใช่ หมายถึงจูโน่ dungeon นะฮะ แมกมา dungeon โอเค โอ้ ไปอย่างไกลเลย ขอวิ่งหน่อยนะครับ โอ้ วิ่งปลอม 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 โอ้ ยังปลอมอยู่ ไม่เป็นไรฮะ เดินไป ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เฉียดเลย โอเค กดใช้ ปึ๊บ คุย ให้เราเลือกข้อหนึ่ง คุย อ้าว ไม่ใช่เหรอ นอกเสียจากว่าเจ้ารู้ว่าข้าชอบอะไร แล้วเจ้าชอบอะไรล่ะ เป็นไฟน่าจะชอบถ่านหรือเปล่า เจ้าก็ฉลาดเหมือนกันนี่ โอเคนะฮะ ให้เราเลือกถ่าน โอเคผม เสร็จตรงนี้แล้ว โอ้ย ตีจังเลย เดี๋ยวไปมอลล็อกต่อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเลยนะ กดมั่วๆ ต่อไปมอลล็อก ไป เราจะได้เปลี่ยนเป็น sorcerer กันนะครับวันนี้ โหลดอย่างนานเลย อยู่ตรงนี้ เดินไปแล้วกันฮะ อย่าวิ่งเลย วิ่งแล้วเสียอารมณ์ เอ๊ะ เดินไปไหนวะ AI แม่งเอ๋อ มา กดใช้ กดคุย ว้าว เจ้ารู้ไหมว่าข้าชอบอะไร เขาเป็นดินนะฮะ ถ้าเขาเป็นดินเขาก็ต้องชอบแร่ โอเค สวยงาม เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ปายอน ฟอเรสต์ แมปปายอนน่าจะเป็นธาตุ ธาตุอะไรวะ ธาตุลมเนาะ มันก็เป็นธาตุในแต่ละแมปนะฮะ จูโน่ก็ไฟ มอลล็อกก็ดิน ปายอนก็ต้องเป็นลมแล้วนะครับผม เพราะอีกจุดหนึ่งเป็น underwater ไปปายอน ฟอเรส ไปตรงกลางเลย อ๋อ มีมินิเกิดพอดีนะ แต่ช่างมันนะ ตัวผมไม่มีของนะ ก็เลยไม่อยากตี ถ้าเอาตัวกายภาพมาคงตีแล้วล่ะ นั่นแหละฮะ เรามาเปลี่ยนอาชีพ ธาตุลมแน่นอน ถ้าธาตุลมก็ต้องชอบนก โอเค เรียบร้อย ไป under ต่อนะฮะ ขอบีวิงกลับเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยววาร์ปไป Underwater Temple นะฮะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบ มากันแบบชิวๆ ช่วงนี้จะแหลกๆหน่อยนะฮะ Guild War Underwater Temple ฝ่ายวาร์ป เร็วๆสิเฮีย ไป จุดสุดท้ายนะ ขอวิ่งสักหน่อย โอ้โห วิ่งปลอม วิ่งปลอมอยู่ โห โคตรปลอมเลยวิ่งกู ไปไป เดินไปตรงๆนั่นแหละ อือหืออะไรมันจะมาเยอะขนาดนี้วะ เอ๊ะผมเอาตัวรองมาฟาร์มแบบนี้บ้างดีไหมเนี่ย เฮ้ย ดีน้ำเข้าทีละหนึ่ง เฮ้ย จะมาทำ quest กดใช้ โอ้โห มึงตามอะไรมันเยอะแยะวะ ไอ้บ้าเอ้ย กดคุยไปฮะ ชอบคลื่นฮะธาตุน้ำ โอเค ไปโรงเรียนเศษต่อนะฮะ บีวิงกลับไป โอ้โห ดูมัน มันจะทำอะไรกันนักกันหนาวะ ช่วงนี้มีแต่คนเลเวลสูงๆนะฮะ ไอ้พวกมอนแบบนั้นก็เลยไม่ค่อยมีคนไปเลย หรือว่าคนเขาหนีไปเล่น RO Gravity กันหมดนะ <laughs> น่าจะเป็นอย่างหลัง ผมก็อยากไปเล่นอยู่นะ ไว้ว่างๆก่อน เคยไปลองเล่นมาแล้วล่ะครับนิดนึง รู้สึกว่า โอ้โห แม่งเล่นโคตรยากเลย ก็อย่างว่าเนาะ เราสาย mobile อะไรมันก็ง่ายอะ ง่ายแต่ทุกอย่างเลย quest ก็บอกหมด มี bot ด้วย แต่ใน RO Gravity ก็มี bot นะฮะ แต่พวกนั้นคือโกงนะครับผม ผิดกฎเกม เขาห้ามใช้ bot ผมเห็นคนในกลุ่ม Facebook เขาก็บ่นกันใหญ่เลยพวก bot บ้าง bug บ้างเยอะแยะฮะ เกมเพิ่งเปิดนะเนาะ จะบอกว่าเกมเพิ่งเปิดก็ไม่ใช่ดิ เกมมันเปิดใหม่หลายรอบแล้วเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะฮะ มันเป็นเกมเก่าแล้ว จะมีคงมีแฮกก็ไม่แปลก แต่ส่วนตัวผมมองว่าแม่งเล่นยากอะ ค่ายงค่ายาเงินก็หายาก โหแม่งยากทุกอย่างเลย หรือว่าในโมบายมันง่ายไปวะ โอเคฮะ กลับมาคุยที่โรงเรียน เซจ เซจนะครับผม ไม่ใช่เสก ผมงงมากเลยอัดคลิปทำไมมันเป็นเสกวะ ทั้งๆที่อ่านเศษ คุยไป คุยต่อครับ เตรียมตัวพร้อมแล้ว โอ้โห มั่วอยู่นานเลยนะครับ เอาใหม่ นี่ต้องตีพวกตัว R ไอพวกตัว R เนี่ยตีให้หมด ตีไป ตีไป เร็วๆเลยโอ้โหผมมั่วอยู่นานเลยอะ มันแปลไม่ตรงกันอะ เฮ้ย อย่างเสียเวลาเลย ช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวผมไม่มีของ นะ เฮ้ย ภาษาไทยแม่งก็แปลไม่ตรงกันโคตรเซ็ง จบสักที ครับไปคุยต่อฮะสำเร็จแล้วนะโอ้โหแม่ง อย่างมั่ว quest เหรอผมเนี่ยพาม โอเคให้ไป library ผม warp เลยแล้วกันนะ โอ้โห อย่างร้อนเลย warp ไปเกฟเฟนนะครับ กว่าจะได้ warp จนเห็นหน้าลิซ่าจนเบื่อเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว warp ไปนู่นเดี๋ยว warp ไปนี่นะ แต่ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับคิดว่านะ ไปฮะมุ่งหน้า library ต้องคุยกี่อันวะเนี่ย คุยอันนี้ก่อน โอเคคุยละ พอมีตรงนี้ด้วยฮะ คุย3จุดมั้ง คุยไปเลยฮะไม่ต้ององหน้าละมั่วนะเราสายมั่วอยู่แล้ว โอเคจุดสุดท้าย ต่อไปโรงเรียนเศษโอ้โห warp อีกแล้ว ทำไมโรงเรียนไม่มาเปิดใกล้ๆวะ คุยเก็บเฟนเสร็จกลับไปจูโน่อีกครับโอ้โห นี่ถ้าไม่มี warp ฟรีเปลือง warp เนี่ยหลายตังค์แล้วเนี่ย ดีนะผมมี warp ฟรีเยอะ จูโน่ ไป โอ้นี่น่าจะเป็นคลิปเปลี่ยนอาชีพ ที่ผมเปลี่ยนนานที่สุดแล้วมั้ง ไม่ใช่ว่ามันยากนะ โอ้แม่ง warp หลายที่เหลือเกิน แล้วภาษาไทยก็ แปลมั่วด้วยนะ โอ้เมื่อกี้เสียงเด็กแว้น ไม่รู้จะเข้าเสียงไมค์หรือเปล่านะฮะ โอเค ไปโรงเรียนเสร็จต่อ เดินยังเหนื่อยเลย ไป warp เข้าไป ผมว่าน่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ เดิน quest ได้เบื่อมากอะ เตรียมตัวพร้อมแล้วพร้อมนานแล้วฮะ sorcerer ช่ำชองคาถาที่ซับซ้อน ใช่ป่าวะ เราชิวๆนี่ sorcerer กับ Warlock แทบจะไม่ต่างกันต่างนะ sorcerer สามารถอัญเชิญ Elemental ได้ตามใจชอบ ได้ตามใจชอบ ได้ปะ ถูกเหรออ้าวผิดเฉย เอาใหม่เอาใหม่ เตรียมตัวพร้อมแล้ว ผิดนะฮะ ผิด แล้วก็ผิด ต่อไป sorcerer สามารถใช้เวทธาตุได้หลากหลายถูก ไงต่อ เดินไปจูโน่อีก เดินอยู่นั่นแหละ เดิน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 อยู่นั่นแหละ อ่ะคุย ทำอะไรต่อ รวบรวม crystal mirror 2อันมอบให้กับ แอดฟิล อ๋อ เดี๋ยวผม ซื้อแป๊บ ตัวนี้ผมไม่รู้นะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ขออภัยนะครับผม ในความล่าช้า พ่อค้าอยู่ไหนวะ แบบนี้ อยู่นี่ ซื้อของแป๊บนะฮะ ซื้อของแป๊บ อ๋อ ไม่โหลดเฉย Crystal Mirror โอเค 2ชิ้น กด โอเค กลับไปคุย แค่นี้ป่าวะ ต้องมีของอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย ช่างมันฮะ มีอีกก็ซื้ออีก รอบนี้ผมเปลี่ยนแบบไม่ได้เต็มตัวเลยนะ เพราะว่าทำคู่กับ ไอ้คลิป กดยาจ็อบนะฮะ ก็เลยมาแบบรีบๆลนๆ คุย ส่งให้เขานะฮะ มอบ crystal mirror 2อัน ต่อไปก็คุยเพื่อเปลี่ยนอาชีพ เตรียมตัวพร้อมแล้ว แต่ เขาก็พาเรา warp นะครับผม แต่เขาจะ warp เราไปไหนนะ โอ้โห ลงไปตามทางแล้วเอาชนะ monster ไฟทั้งหมด monster ไฟทั้งหมด อ๋อ อันเนี้ยเหรอ อ๋อ ธาตุไฟ แล้วเราตีไฟ ไอ้บ้าเอ้ย เปลี่ยนแป๊บ auto spell เป็นโคโบ จัดไป ลืมเอาโคโบมาใส่ในช่องด้วยนะครับ จะได้ตีไวๆ ไปตามทาง ทางไหนวะ ตรงนี้ ไม่มี ไม่มี เอ้า ลงไปตามทางแล้วเอาชนะ monster ไฟทั้งหมด ไฟทั้งหมด ไอ้พวกนี้ก็ไฟเหรอ อะไรวะเริ่มงงแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นตัวลูกไฟตัวเดียวเลยนะ ผมต้องทำอะไรพลาดแน่ๆเลยวะ เอาชนะ monster น้ำทั้งหมด โอ้ยต้องมานั่งเปลี่ยน skill อ๋อ มันถือว่าเป็น monster น้ำนะ ก็คือแม่งให้ตีให้หมดนั่นแหละ แล้วมันจะพูดทำไมวะ โอ้ ก็คงครบ4ธาตุแล้วมั้งครับ ไฟไปแล้ว อันนี้ก็ธาตุน้ำ โอเคต่อไปธาตุลม ธาตุลมเราก็ต้องใช้ ลมมันแพ้ดินนี่หว่า แต่ว่า auto spell ไม่มีดินนะฮะ ก็ตีไฟไปแล้วกัน เพราะว่า damage ธาตุไฟผม up ไว้แรงนะฮะ โอ้ยพรกิวอะครับ ผม up ไฟไว้เต็มเลยนะ ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า แต่น่าจะได้อยู่ โอเค ชุดสุดท้ายนะฮะ monster ธาตุดินก็ใช้ไฟสู้ไปครับ ถ้ามีของน่าจะจบเร็วกว่านี้นะ เสียดายมาแบบเร่งรีบ แต่ไม่เป็นไรครับผม จะเสร็จแล้วแหละ พูดอย่างนี้มา3รอบแล้ว <laughs> ทำไมมันเปลี่ยนยากเปลี่ยนเย็น กลับไปคุยในโรงเรียนอีกแล้วเหรอ โอ้โห เดินอย่างเดียวเลยนะ ผมว่าไอ้เปลี่ยนอาชีพรูไนท์วาร์ปไปวาร์ปมาแล้วนะ โหเจอเศษเข้าไป โคตรวุ่นวายเลย จะได้เปลี่ยนอาชีพแล้ว มั้ง อย่างนานเลย ค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าว เดี๋ยวในคลิปวิดีโอผมอาจจะมีเร่งบ้างอะไรบ้างนะฮะ อันไหนที่ไม่จำเป็น อันไหนตัดได้ก็ตัด โอเค เป็นการเดิน quest อาชีพเปลี่ยนอาชีพไปบ่นไป โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการเปลี่ยนอาชีพsorcerer นะครับผม กว่าจะเปลี่ยนได้ มาดูชุดกันนะฮะ จะเท่แค่ไหน พามพระรามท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 าม โอ้โห ก็ ใช้ได้อยู่ นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้ดูความเด้ง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะผม คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ